ปาดใส่แก้วนะครับ วิธีการก็ปาดให้ทั่วๆใส่แก้วไว้นะครับ นี่เป็นการเตรียมอาหารนะฮะเตรียม หนอนจิ๋วเพื่อนำไปให้ลูกปลานะครับนำให้ลูกปลา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านปลากัดระยองนะครับ วันนี้จะพามา ให้รู้จักกับหนอนจิ๋วนะครับ หนอนจิ๋วคืออะไรนะฮะหนอนจิ๋วคือหนอนชนิดหนึ่งนะฮะเป็นหนอนบกนะครับ เป็นจำพวกหนอนนะฮะ ลักษณะลำตัวคล้ายๆพยาธิเส้นด้ายนะครับ เพียงแต่ว่าหนอนจิ๋วไม่มีอันตรายต่อมนุษย์นะครับ เพราะว่าหนอนจิ๋วกินยีสต์เป็นอาหารนะครับ โดยลักษณะโดยทั่วไปนะฮะหนอนจิ๋วเมื่อแรกเกิดจะตัวเล็กนะฮะจน มองด้วยตาเปล่ายากนะฮะ เมื่อช่วงโตเต็มวัยนะฮะจะมีขนาดความยาวประมาณ2มิลลิเมตรนะครับ อายุโดยเฉลี่ยของหนอนจิ๋วนะครับโดยปกติแล้วจะมีอายุประมาณ 20-25 วันนะครับโดยประมาณนะฮะ แล้วสามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำนะฮะประมาณ 24-36 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นหนอนจิ๋วก็จัดเป็นอาหารที่ หลายๆท่านนะครับนำมาอนุบาลปลากัดแรกเกิดหรือลูกปลาเล็กๆนะครับ แต่เนื่องด้วยขีดจำกัดของหนอนจิ๋วนะฮะเป็น อาหารที่จมน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะได้รับผลดี ในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่จะใช้หนอนจิ๋วเป็นอาหารนะฮะ ต้องคำนึงว่าหนอนจิ๋วเป็นสัตว์ที่มีไขมันในตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรให้ยาวๆนะฮะควรให้ระยะสั้นๆประมาณ 7-10 วันเต็มที่ไม่เกิน2อาทิตย์หรือ14วันประมาณนี้นะครับ นะฮะหนอนจิ๋วก็วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะฮะหนอนจิ๋วต่างๆนะครับอันนี้คือหนอนจิ๋วที่ขึ้นมาแล้วนะฮะลักษณะจะเห็นดังรูปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับนี่นะฮะ อันนี้นี่ ทำการเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะฮะ คือการเพาะเลี้ยงหนอนจิ๋วนะฮะก็ได้ ใช้วัสดุต่างๆได้หลายวิธีนะครับบางคนก็ใช้เกล็ดขนมปังบางคนก็ใช้ขนมปังแผ่นนะฮะบางคนก็ใช้ข้าวโอ๊ตซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะครับ นะฮะนี่ผมเอามาให้ดูทั้ง3แบบนะครับก็ไม่แตกต่างกันเยอะ ภาชนะที่ใช้เพาะเลี้ยงก็แบบไหนก็ได้นะฮะเพียงแต่หนึ่งอย่างที่ต้องทำคือต้องมีการเจาะฝาด้านบนนะฮะเพื่อให้อากาศถ่ายเท แม้แล้วก็ไม่ควรเจาะให้เป็นรูใหญ่จนเกินไปนะฮะอาจจะมีแมลงวันหรือแมลงต่างๆเข้าไปวางไข่ได้นะฮะตรงนี้ก็สิ่งควรระวัง วิธีการนำมาให้ปลานะฮะก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์เพียงแค่พู่กันนะครับพู่กันนี้ก็โดยทั่วๆไปก็ใช้เบอร์5นะครับพู่กันเบอร์5ใช้เพื่อมาปาดหนอนฮะปาดหนอนด้านที่ติดขอบๆนะฮะวิธีการปาดก็คือปาดโดยทั่วไปนะครับปาดโดยทั่วไปของขอบภาชนะที่เราใช้เพาะไว้นะฮะโดยห้ามปาดไปติดอาหารนี้นะครับเพราะในอาหารที่เราทำไว้เนี่ยมันจะมีทั้งยีสต์มีทั้งไขมันนะฮะจะทำให้น้ำเสียได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่ใช้วิธีการอนุบาลด้วยหนอนจิ๋วนะฮะตรงนี้ที่เป็นข้อควรระวังอย่างมากนะฮะ วิธีการโดยรวมๆก็คือปาดฮะปาดขอบๆแล้วก็นำมาใส่แก้วน้ำที่เราบรรจุน้ำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ชมนะครับ สำหรับการใช้หนอนจิ๋วนะครับนี่นะฮะวิธีการก็คือใช้วิธีการปาดอย่างนี้ฮะปาดขอบๆมางี้นะฮะ ปาดเสร็จเรียบร้อย ใส่แก้วเลยครับ ก็พยายามปาดให้ทั่วๆนะครับปาดให้ทั่วๆที่มีตัวหนอนอยู่นะครับ แต่ห้ามอย่างเดียวคือห้ามปาดไปติด อาหารนะครับเพราะในนั้นจะมีทั้งยีสต์มีทั้งไขมัน อาจจะเป็น ตัวทำให้น้ำเราเสียได้นะครับวิธีการก็ปาดให้ทั่วๆครับ ปาดใส่แก้วนะฮะ นี่ฮะจะให้ดูชัดๆนะครับวิธีการก็ประมาณนี้ฮะปาด ใส่แก้วนะครับวิธีการก็ปาดให้ทั่วๆใส่แก้วไว้นะครับ นี่เป็นการเตรียมอาหารนะฮะเตรียม หนอนจิ๋วเพื่อนำไปให้ลูกปลานะครับนำให้ลูกปลา หนอนจิ๋วเนี่ยสามารถให้ได้ ปลาแรกเกิดนะฮะปลาแรกเกิดก็สามารถให้ได้แล้วนะครับเพราะขนาดของเขามีค่อนข้างจะเล็กอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไม่ควรให้ระยะยาวๆติดๆกันนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปนะฮะอาจจะเป็น7วัน10วันหรือ14วันไม่เกินนี้แล้วนะครับ เพราะว่าในหนอนจิ๋วเนี่ยมีไขมันอยู่เยอะนะครับซึ่งไขมันเนี่ยจะทำให้ ปลาของเราเนี่ยอาจจะ มีผลกระทบได้นะฮะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ควรต้องระวังคือในหนอนจิ๋วนะครับจะมีอาหารมียีสต์อะไรอยู่พวกนี้จำพวกนี้จะทำให้น้ำเสียนะครับ จะทำให้น้ำเน่าเสียได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ หลังจากที่เราได้หนอนจิ๋วมาแล้วนะครับก็ จะเห็นอย่างใน รูปนะฮะในคลิปนะฮะหนอนจิ๋วตัวจะเล็กนะครับ อันนี้นะครับเป็นหนอนจิ๋ว ซึ่งถ้า ดูจากสายตานะฮะจะมองเห็นนะครับ ก็บ่งชี้ว่าระหว่างหนอนจิ๋วกับพารามีเซียมนะฮะพารามีเซียมจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับเพราะว่าพารามีเซียมเนี่ยจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะฮะหรือเห็นก็ยากนะครับต้องใช้การซูมจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งหนอนจิ๋วเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหนอนจิ๋วที่ ปาดขึ้นมานะฮะปาดขึ้นมาแช่น้ำไว้นะครับ ทีนี้วิธีการให้นะฮะก็มี2แบบนะฮะแบบแรกที่นิยมก็คือจะทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้จนกระทั่งหนอนจะอยู่ใต้นะฮะหนอนจะอยู่ที่ก้นแก้วนะฮะ ปกติทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีนะครับ15นาทีหนอนจิ๋วก็จะตกลงไปอยู่ก้นแก้วนะฮะ เราก็ทำการรินน้ำออกนะฮะให้เหลือเฉพาะตัวหนอน แล้วก็ใช้สลิงดูดนะฮะดูดแล้วก็นำไปให้ลูกปลาได้นะครับ กับอีกหนึ่งวิธีนะครับเราก็ หมายถึงการนำไปให้นะเราก็ ทำการคนนะฮะคนเพื่อให้เศษขนมปังต่างๆนะฮะหรือเศษ ผงเศษเจือปนต่างๆมันหลุดออกไปจากตัวหนอนนะครับ คนอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เศษผงเศษต่างๆนะฮะมันหลุดออกไป นะฮะในกระบวนการนี้นะครับ ยุคปัจจุบันเขาก็คนแรงๆนะฮะคนแรงๆแล้วก็ ตักไปใช้ได้เลยนะครับ แต่วิธีเนี้ยตอนที่เราปาดหนอนนะครับเราไม่ควรปาดต่ำจนติดกับอาหารนะครับอาหารที่ใช้เลี้ยงเพราะว่าถ้าเกิดเราปาดต่ำจนติดกับอาหารที่ใช้เลี้ยงเนี่ยเราอาจจะไปโดนขนมปังได้นะครับเศษขนมปังหรือเศษแป้งต่างๆที่เราใช้ ในการ เพาะเลี้ยงหนอนจิ๋วนะครับ ก็2วิธีนะครับที่นิยมใช้กัน เอาละเดี๋ยวผมจะแนะนำการให้โดยวิธีการตักเลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะตักให้เลยนะครับซึ่งผสมน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ในส่วนของวิธีนำมาให้หนอนจิ๋วนะครับนั่นก็คือการ อนุบาลนะฮะอนุบาลลูกปลา แรกเกิดนะฮะ เราก็ ใส่ฮะใส่ลงไป ตักใส่ช้อนนะฮะผมจะใช้วิธีการ อนุบาลโดยการเร่งด่วนฮะนี่เป็นวิธีเร่งด่วนที่ผมทำนะฮะก็คือตักใส่ช้อนไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปหยอดนะฮะหยอดอย่างนี้ฮะหยอดตามมุมตามขอบที่ลูกปลาอยู่นะครับ ตักใส่ช้อนนะฮะแล้วก็หยอดตามมุมตามขอบนะฮะ นะฮะหยอดช้าๆนะครับหยอดช้าๆไปให้ทั่วๆนะครับตามมุมตามขอบ เพราะว่า หนอนจิ๋วเป็นสัตว์ที่จมนะฮะจมอยู่ใต้นะฮะแล้วสิ่งสำคัญหรือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่คนเลี้ยงด้วยหนอนจิ๋วควรต้องรู้นะฮะคือสมมติว่าเรามีไม้น้ำพวก หาสาหร่ายหางกระรอกหรืออะไรก็ดีนะฮะเราเอาหยอดไว้นะฮะหยอดตามสาหร่ายไว้นะครับเพราะว่าหนอนจิ๋วเนี่ยจะไปเกาะตามสาหร่ายนะครับเวลาลูกปลา ว่ายมาเจอก็จะได้ กินเป็นอาหารได้นะครับให้เราใช้วิธีนี้นะครับนี่ฮะหยอดให้ทั่ว แล้วก็เพิ่มนะฮะเพิ่มไปตรงสาหร่ายหางกระรอกหรือไม้น้ำอะไรต่างๆที่เรา ใส่ไปนะครับตรงนี้ก็เป็น อีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะฮะที่นิยมกันนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากฮะสำหรับการอนุบาลลูกปลาด้วยหนอนจิ๋วนะครับสำหรับคนที่ไม่มี เวลาในการเตรียมอาหารนะฮะไม่มีเวลาในการเพาะไรแดง อาจจะทำพารามีเซียมไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับหนอนจิ๋วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ทำไม่ยากนะฮะทำไม่ยุ่งยากนะครับ ก็อื่นๆก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากสอบถาม ก็สอบถามกันมาได้นะฮะที่ Line ID Line นะครับ IT ระยองนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็คือตัว I ตัว T ตัว R A Y O N G นะครับเป็นภาษาอังกฤษ IT ระยองนะครับ จะสอบถามกันเข้ามานะครับถึงวิธีการเพาะการเลี้ยงนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อทางเพจ Facebook นะฮะเพจ Facebook ผมมีอยู่เพจเดียวนะฮะเพจ Facebook ชื่อบ้านปลากัดนะครับแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ระยองนะฮะเป็นเพจ Facebook ที่มีเพจเดียวนะครับปัจจุบันนี้ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้สาระความรู้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งฮะเพื่อไม่ให้พลาด สาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ